พบกับ อี พี ที่สองนะคะที่พูดถึงบาดแผลทางใจในวัยเด็กหรือประสบการณ์ที่ไม่น่าจดจำในอดีต มันเกี่ยวข้องและมันเชื่อมโยงกับการเกิดปัญหาทางด้านสุขภาพในปัจจุบันของเราได้ยังไงบ้าง หนังสือเล่มนี้นะคะถูกเรียบเรียงขึ้นมาโดยการทำการวิจัยจากคุณหมอนะคะที่เขาวิเคราะห์ที่เขาทำการวิจัยว่าคนไข้ที่เข้ามาทำการรักษาเนี่ยมันมีประวัติและเชื่อมโยงต่อการประสบปัญหาทางด้านสุขภาพยังไงบ้าง สามารถเอาไปหาอ่านได้นะคะ จากหนังสือเล่มนี้ค่ะ อย่างที่ครูอัดบอกไว้นะคะ มันสามารถเชื่อมโยงในสิ่งที่ครูอัดได้สัมผัสกับเคสที่เข้ามารับการบำบัด ซึ่งมันเชื่อมโยงกันจริงๆว่าต้นเหตุของปัญหาที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี้ยมันมาจากอดีต มันมาจากความเจ็บปวดยังไงบ้าง บาดแผลทางด้านร่างกาย มันส่งผลต่อทางจิตใจยังไง ความ เอ่อ ความกดดันจากครอบครัว การได้รับความรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นการถูกเปรียบเทียบ การถูกทารุณ การถูกทำร้ายต่างๆนานาเนาะ จะสังเกตได้ว่า เอ่อ คลิปที่ผ่านๆมาครูอัดมักจะพูดถึงความสัมพันธ์ของครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็นำทริคดีๆ ที่ที่จะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ย ได้ไปใช้กับลูก ได้ไปให้ ให้ลูกได้ค่อยๆซึมซับ เป็นเพราะว่า ครูอัดมองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นความสัมพันธ์ในครอบครัว ความสัมพันธ์ที่ดี มันจะเป็นต้นแบบ ผู้ปกครองจะเป็นต้นแบบที่ดี ให้กับลูกให้กับหลาน เพราะว่า สิ่งสำคัญที่สุดก็คือในการที่เขาจะเรียนรู้นะคะ คำพูด คำพูดหรือสิ่งที่เขามองเห็นเนี่ยค่ะ เขาจะซึมซับและจะเชื่อมโยงไปกับสภาวะอารมณ์ของเขา ถ้าเราพูดดี ถ้าเราพูดเพราะเราพูดด้วยมีเหตุผล สภาวะอารมณ์ที่เขาซึมซับ เขาจะซึมซับทางด้านสภาวะอารมณ์ที่เขา เอ่อ รู้สึกดี มีความทัศนทัศนคติที่บวก ส่วนพฤติกรรมที่เราเป็นต้นแบบให้เขา เราอยากให้เขาเป็นแบบไหน เราก็ทำในสิ่งที่เราอยากให้เขาเป็น เพื่อเราเป็นต้นแบบที่ดีให้กับลูก เพราะฉะนั้นเด็กเขาจะจดจำได้ดี ทั้งด้านการมองเห็นด้านการเรียนแบบจากต้นแบบ เพราะฉะนั้นมันจะเกิดการซึมซับที่ดีทั้งในด้านความคิดและพฤติกรรม เห็นไหมคะว่าความพูดของคุณพ่อคุณแม่หรือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่พยายามถ่ายทอดให้กับลูกๆ หรือวิธีการหรือเทคนิคเนี่ยต่างๆที่ขวัญพยายามที่จะค่อยๆหาวิธีที่ง่ายๆสบายๆมาให้เนาะ สามารถที่จะซึมซับให้กับลูกแล้วเราสอนแบบไม่สอนให้เขาจำแบบที่เราไม่ต้อง ไม่ต้องให้ไม่ต้องใช้คำสั่ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจดจำทั้งคำพูดและพฤติกรรม คำพูดก็คือสภาวะอารมณ์เนาะ สร้างสร้างทัศนคติบวกให้กับลูก เพื่อเขาสามารถที่จะเติบโตไปอย่างเป็นคนที่มีความคิดบวก และเขาจะเป็นคนที่รักตัวเอง เห็นคุณค่าในตนเอง จะไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น สิ่งสำคัญที่คือเราจะสอนให้เขารักตัวเองได้ สอนให้เขารู้จักรักตัวเองโดยที่เขาไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับความสามารถของเพื่อนๆหรือของคนอื่น คุณพ่อคุณแม่ก็งดการเปรียบเทียบด้วยนะคะ เพราะว่าการคุณพ่อคุณแม่คือจุดเริ่มต้นของทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในชีวิตของเขา เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะให้เขาเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณพ่อคุณแม่ก็อย่านำไปเขาไปเปรียบเทียบกับ กับบุคคลอื่นหรือกับเรื่องราวอื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้เสริมภูมิต้านทานทางจิตใจให้กับเขา แล้วพบกันใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการทำคลิปดีๆ แล้วก็เดี๋ยวจะนำเคสตัวอย่างมาเล่าให้ฟังอยู่เรื่อยๆนะคะ เพื่อเราจะได้รู้ว่าสิ่งนี้มันส่งผลกระทบยังไงกับชีวิตบ้าง แล้วพบกันใหม่นะคะ